สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist คลิปนี้ค่ะ เรามาเริ่มต้นคลิปความรักรายธาตุ คลิปแรกของปี 2566 กันนะคะ ด้วยราศีธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีน มาดูกันว่าความรักของคุณตั้งแต่ต้นปีเนอะ 1-15 มกราคม 66 เนี่ยความรักไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดสถานะไม่ชัดเจน หรือว่ามีคู่แล้วเนี่ยความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นต้องขอ Happy New Year หรือสวัสดีปีใหม่ก่อนนะ ไม่ว่าคุณจะมาดูช่วงธันวาคม ช่วงปลายเดือนธันวาคมนะ ก็เป็นการ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะ ใครเข้ามาดูในช่วงมกราคมก็เป็นการสวัสดีปีใหม่เนอะ อย่างน้อยมันก็เป็น energy อะไรที่ใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เรามาดูค่ะว่าพลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกตั้งแต่หลายๆคลิปที่ผ่านมาใครติดตามมาก็จะรู้ว่าเปิ้ลจะเปลี่ยนจากไพ่สุขีเนาะที่เราใช้กันมายาวนานตลอดทั้งปีเนี่ยมาเป็นไพ่คู่บุญนะบ้างนะ เพราะว่าชื่อก็ดูน่าสนใจใช่ไหมคู่บุญใครๆก็ตามหาคู่บุญคู่บารมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราใช้ไพ่คู่บุญในการเอามา เป็นคำแนะนำหรือว่าเป็นการดูพลังงานของคุณในช่วง 1-15 มกราคมนี้ด้วยเนาะว่าพลังงานคุณจะเป็นยังไงสำหรับอื่นๆใกล้เคียงเดิมค่ะก็คือใช้ไพ่ทาโร่เหมือนเดิมเนาะแล้วก็มีไพ่ Character Emotion Cards ของเปิ้ลเองนะคะอันนี้เปิ้ลทำขึ้นมาเนาะใครอยากได้ก็ยังสั่งได้อยู่เนาะยังมีจำหน่ายอยู่ค่ะ888 บาทส่งฟรีนะใครสนใจก็ ทักมาได้เรามาดูพลังงานของคุณหรือของคู่กรณีของคุณในช่วงระยะเวลาที่เรามาดูกันเนาะว่าพลังงานช่วงนี้ลักษณะนิสัยอารมณ์ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างแล้วก็เปิ้ลจะเปลี่ยนจากไพ่ Love Story Oracle ค่ะกลับมาใช้ไพ่ Romance Angel เนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้นานละ Romance Angel เนี่ยยังไงก็ยังเป็นไพ่ยืนหนึ่งในเรื่อง Oracle ความรักอยู่ดีในความคิดเปิ้ลนะที่แบบตอบโจทย์ได้ตรงประเด็นดูง่ายแล้วก็ ตรงอ่ะนะเพราะฉะนั้นเราเอามาใช้กันเหมือนเดิม ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันนะเปิ้ลขออนุญาตเกริ่นก่อนสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะยินดีต้อนรับค่ะช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลเพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่จะไม่ตรงกับของไทยคุณสามารถเช็ค ราศีของคุณดูก่อนได้ที่ใต้คลิปค่ะว่าคุณเป็นคนราศีกรกฎพิจิกมีนตามช่องของเปิ้ลหรือเปล่านะคะถ้าไม่ตรงเอ้ยแปลว่าที่คุณทราบเป็นแบบไทยของช่องเปิ้ลเป็นแบบสากลลองเปิดใจเลือกเขาเลยนะแบ่งเวลาวันเกิดอะไรเงี้ยแบ่งราศีแบบช่องของเปิ้ลดูก่อนว่าลองฟังดูซิว่ามันตรงไหมหรือถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณเคยลองฟังละแล้วคุณก็ยังรู้สึกว่าแบบไทยแม่นยำมากกว่าคุณจะใช้ดูก็ได้เหมือนกันเนื่องจากคลิปแบบนี้ค่ะเป็นคลิปหมู่มากเนอะดูให้กับพลังงานคนรวมๆเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงเลยหรือตรงทั้งหมดเลยก็ได้ดูเป็น entertainment นะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดจริงๆแล้วคือคุณดูค่ะว่าพลังงานความรักที่เปิ้ลพูดเนี่ย energy ตรงกับคุณไหมถ้าตรงเอาแนวทางไปปรับใช้ก็พอแค่นี้ก็โอเคแล้วแต่ถ้าฟังแล้วไม่สบายใจมันไม่ใช่ก็ทิ้งไว้ตรงนั้นค่ะคุณสามารถไปลองฟังคลิปอื่นก็ได้หรือว่าจะแบบปิดไปเลยอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะก็อีกแบบหนึ่งที่เปิ้ลแนะนำมากที่สุดคือการหาลัคนาค่ะแต่คุณจำเป็นจะต้องทราบเวลาเกิดเป๊ะๆเนาะถ้าเกิดคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆลองตามลิงก์ไปหาลัคนาได้คุณจะได้ราศีที่เป็นลัคนาของคุณออกมาเนาะแล้วลองดูเขามันตรงกับคุณไหมนะถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้เวลาเกิดก็ไม่เป็นไรคุณก็สามารถยึดตามวันเกิดตามราศีอะไรเงี้ยแบบเดิมได้เลยอะมาเริ่มต้นค่ะพลังงานของคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะคะในช่วงวันที่ 1-15 มกราคมเปิดมาหลังปีใหม่เนี่ย energy ความรักไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนเนาะแต่คุณอยู่ในราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเนี่ยอะพลังงานความรักของคุณในช่วง 1-15 มกราคมค่ะอุ้ยจะกลับไปธันวาทำไมล่ะมกราคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะมาดูกัน เดี๋ยวขอดูหน่อยซิไพ่คู่บุญจะบอกอะไรคนธาตุน้ำ พื้นที่แห่งความมั่งคั่งค่ะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาของคุณที่ยังแบบมุ่งมั่นกับการทำงานหาเงินอะไรแบบนี้ก็ได้นะเปิ้ลรู้สึกว่าคุณอาจจะแบบความมั่งคั่งอ่ะมันแปลว่าตอนนี้เราอาจพยายามก่อร่างสร้างตัวบางคนอาจจะทำบ้านสร้างบ้านอยู่ก็ได้หรือบางคนก็อาจจะรู้สึกว่า ตอนนี้ความรักฉันยังไม่โฟกัสนะฉันโฟกัสในเรื่องความมั่งคั่งมั่นคงของฉันก่อนฉันอาจจะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำมาหากินหาเงินอะไรเงี้ยก่อนก็ได้นะแล้วความรักเอาไว้ก่อนหรือว่านะตอนนี้ถ้าเกิดคุณมีคู่กรณีหรือมีแฟนก็ตามมันก็เหมือนเป็นช่วงของการก่อร่างสร้างตัวก่อนก็ได้นะเหมือนกับความรักก็อาจจะไหลๆไปเรื่อยๆแต่ว่าเราอยากจะทำฐานะการเงินให้มั่นคงก่อนพร้อมแล้วแล้วค่อยสนใจเรื่องอื่นหรือคนเป็นแฟนกันก็อาจจะเหมือนแบบ เขาเรียกนะวางแผนเก็บตังอะไรจะทำสร้างบ้านหรือจะแต่งงานอะไรเงี้ยเพื่อให้ความสัมพันธ์ของเรามั่นคงมากขึ้นโดยการที่เรามีฐานะการเงินที่มั่นคงก็เป็นไปได้นะ แล้วเราไปดูกันต่อค่ะว่าไพ่ใบนี้เนาะจะไปลิงก์กับแต่ละสถานะอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นกันที่คนโสดกันเลยนะโสดสนิทเลยก็ได้นะคะหรือโสดแบบมีคนคุยก็ได้แต่เราก็รู้สึกว่าเราก็บอกใครไม่ได้อยู่ดีเนาะอาจจะเพิ่งเริ่มต้นคุยหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณก็สามารถดูสถานะโสดได้เช่นกันมาดูกันค่ะพลังงานความรักของคุณในช่วงวันที่1ถึง15มกราคม66นะคะความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ต้นคลิปมันมีพูดปี65หรือเปล่านะอาจจะเบลอพศนะคะเพราะเพิ่งเริ่มเนอะมาพลังงานความรักของคนโสดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะช่วงวันที่1ถึง15มกราคม66นะคะความรักของคนโสดจะเป็นยังไงบ้างธาตุน้ำมาค่ะ ไหนขอดูหน่อย Justice เนี่ย สนใจในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ Five of Cups ค่ะPresent Moment โอเค เฮ้ยมองไม่เห็น Four of Wands มุ่งมั่นในเรื่องการสร้างฐานะการเงินจริงๆด้วย แล้วก็1ถ้วยค่ะ ใต้สำรับเป็นอะไรเอ่ย ใต้สำรับเป็น Three of Wands นะคะ3ไม้ โอเค ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณโสดสนิทมากๆเลยก็จะบอกว่ามันเป็นเหมือนที่พูดเมื่อกี้เลยค่ะคือเราพยายามสร้างความ มั่งคั่งมั่นคงให้ตัวเองโดยการไปโฟกัสในเรื่องหน้าที่การงานอะไรก่อนก็เป็นไปได้ Justice นะ4ไม้เป็นไพ่ของการที่เฮ้ยการงานกำลังปังปุริเย่นะกำลังมุ่งมั่นเลยนะบางคนก็เหมือนแบบตอนนี้ฉันสนใจในปัจจุบันก่อนฉันทำงานหาเงินอะไรของฉันไปเพราะอะไรเพราะว่ามันมี5ถ้วยอะคุณอาจจะผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้ก็ได้นะอาจจะเพิ่งเกิดหรือเกิดมานานแล้วก็ได้เรารู้สึกว่าตอนนี้ฉันไม่อยากจะไปเศร้าไปนอยหรือไปสนใจในเรื่องความรักละเราเอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องที่มันจับต้องได้เป็นรูปธรรมหรือว่า มันเป็นปัญหาปัจจุบันหรือว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถแก้ไขปัญหาหรือว่าเราสามารถทำมันได้ก็ได้นะเราก็เลยเหมือนไปมุ่งมั่นทำงานให้ตัวเองเหมือนแบบประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินกลับมาดูแลคนในครอบครัวอะไรของเราก่อนก็เป็นไปได้ใครที่ไม่ได้มีแบบไม่มีบุตรไม่มีลูกไม่ได้เป็นม่ายอะไรอย่างงี้เนาะแบบบางคนอาจจะเคยแต่งงาน แล้วเลิกกันมาแล้วมาเป็นโสดใช่ไหมคุณมีบุตรมีลูกคุณก็เหมือนแบบโอเคฉันจะยืนด้วยลำแข้งฉันจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรว่าไปแล้วเราก็จะดูแลลูกของเราให้ดีให้มีครอบครัวที่มีความมั่งคั่งมั่นคงอะไรแบบเนี้ยก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณโสดเลิกกับแฟนมาหรือว่ามีความรักที่ไม่ดีมาแล้วเราโสดใดๆก็ตามคุณก็จะเอาเวลามาอย่างที่บอกทำงานหาเงินแล้วก็กลับมาสนใจคนในครอบครัวของเราค่ะมาทำให้ทุกอย่างมันโอเคกลับมาแบบดูแลตัวเองอะไรแบบนี้ก็ได้นะเพราะว่าหลายๆคนค่ะต้องบอกงี้คือใครที่ move on ไปแล้วเนี่ยโอเคนะคุณก็จะโฟกัสกับเรื่องงานเรื่องเงินใช่ไหมแล้วก็พยายามอยู่กับปัจจุบันค่ะเพราะว่าไพ่ขึ้นมานะ present moment เนี่ยคือดีมากคือเราจะไม่ไปนอยไม่ไปทุกข์กับเรื่องราวในอดีตละเพราะต้องบอกว่าเรื่องราวเก่าๆในอดีตที่เราทุกข์ใจอ่ะมันก็มีแต่ทำให้เรานอยแล้วไม่ก่อให้เกิดผลเนาะให้คุณอยู่กับปัจจุบันนะยังไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตอะไรไกลด้วยนะ และทุกอย่างมันจะดีเองแต่ใต้สำรับมันเป็น3ไม้เปิ้ลคิดว่าหลายๆคนในใจลึกๆอ่ะมันก็ยังมีความรู้สึกว่า มันเจ็บมันทุกข์มันอะไรก็ตามตอนนี้คุณอยู่กับปัจจุบันโดยการทำงานหาเงินอะไรของคุณไปแต่ถามว่าคุณรอคอยความรักดีๆไหมถ้าคุณเป็นคนโสดสนิทเปิ้ลคิดว่าคุณก็มองไปข้างหน้านะแบบ ฉันก็อยากจะเดินหน้าไปกับตัวเองละอยากจะ move on อยากจะแบบไปเจอความรักที่ดีไม่ว่าคุณจะโสดสนิทมาตลอดเลยหรือว่าเคยผ่านความผิดหวังอะไรมาก็ตามเราก็จะเดินหน้าไปเรื่อยๆสามารถมันเหมือนไพ่ของการมองไปที่อนาคตเนาะแล้วเดินหน้าเห็นป่ะเดินหน้ากับตัวเองไปค่ะแล้วคุณจะเจอนะ1ถ้วยต้องบอกเลยว่าการที่คุณมุ่งมั่นรักตัวเองอยู่กับตัวเองอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันจะทำให้คุณไปเจอคนใหม่ๆมันจะมีโอกาสที่คุณจะได้พบรักกับสิ่งใหม่ๆที่ดีได้แต่คุณอาจจะต้องมีความมั่นคงทางอารมณ์ก่อนแล้วก็มีความมั่งคั่งในฐานะการเงินหรือว่าการงานทุกอย่างมันแบบพร้อมก่อนอะคือการงานดีการเงินโอเคแล้วมันขาดแค่ความรักอย่างเดียวเดียวคุณก็จะเหมือนแบบเจอคนที่ใช่เองในเวลาที่เหมาะสมเนอะเพราะเป็นไพ่ของการรอคอยสิ่งที่ดีคนที่ดีกับพลังงานของบางคนเนี่ยคุณอาจจะยัง คุณอาจจะยังไม่ได้ move on จากคนเก่าเนาะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี้ยคุณรู้ว่าความสัมพันธ์มันเป็นไปไม่ได้หรือยังพัฒนาไม่ได้หรือยังไงก็ตามเนี่ยคุณก็เอาเวลาไปโฟกัสกับเรื่องหน้าที่การงานครอบครัวของคุณก็ตามแต่คุณก็ยังรอคนคนนี้ค่ะเพราะบางทีมันอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณผูกพันคุณรอคอยเป็นคนที่ใช่ใดๆก็ตามนะหรือใครที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเคยมีครอบครัวมีแฟนมาก่อนเนี่ยตอนนี้คุณออกมาโสดก็จริงแต่มันยังอาจจะอยู่ในขั้นตอนของการทำเอกสารทำเรื่องหย่านู่นนี่นั่นแล้วรอคอยการปลดปล่อยเป็นอิสระก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเพราะมันเป็นไพ่ของการรอคอยแล้วไม่มีไพ่ justice เป็นไพ่ของการทำเอกสารเป็นไพ่ของการที่แบบดำเนินเขาเรียกนะเกี่ยวกับสัญญาต่างๆนานาก็เป็นไปได้ที่คุณกำลังรอคอยในการแบบฟ้องร้องหรือว่าการแบบจดทะเบียนหย่าอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันและทุกอย่างมันจะเริ่มต้นใหม่ค่ะเพราะใบสุดท้ายมันเป็น1ถ้วยเนาะแปลว่าถ้าเกิดคุณผ่านอะไรที่ผิดหวังเสียใจมาก็แนะนำค่ะให้คุณอยู่กับปัจจุบันเนาะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีลูกหรือไม่มีลูกคุณดูแลครอบครัวของตัวเองให้ดีที่สุดทำงานของคุณไปค่ะเพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าปังมากในเรื่องการงานนะและเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมคุณจะเจอคนที่ใช่เองถ้าคุณโสดสนิทพอคุณพร้อมคุณจะเจอถ้าเกิดคุณเศร้าอยู่คุณยังไม่พร้อมคุณรักตัวเองมากๆก่อนค่ะพอคุณทำทุกอย่างให้มันโอเคพยายามโฟกัสกับปัจจุบันพอคุณ move on ได้คุณก็จะเจอคนที่ใช่นะทุกอย่างอะไรที่มันไม่ดีก่อนหน้านี้มันกำลังจะค่อยๆคลี่คลายค่ะ justice ขึ้นมาใบแรกแปลว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมนะแปลว่าถ้าที่ผ่านมาคุณเจอความรักที่ไม่ดีนู่นนี่นั่นคุณเดินออกมาแล้วค่ะแล้วคุณจะได้ไปเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีกว่า เป็นกำลังใจให้มากๆเนี่ยมันเป็นไพ่ของการขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยเนอะอารมณ์ความรู้สึกของคุณคือแบบมันกำลังไปข้างหน้าแล้วอะเปิ้ลเลยคิดว่าโอเคคุณจะเริ่มมั่นคงมากขึ้นแล้วก็มั่งคั่งมากขึ้นเช่นกันนะคะต่อมาเปิด Romance Angel ให้ค่ะ1ใบให้กับคนโสดนะพลังงานความรักของคนธาตุน้ำเป็นยังไงเอ่ย ช่วงนี้นะ 1-15 มกราคม It is safe for you to love ค่ะขอให้คุณมั่นใจค่ะว่าคุณจะสามารถมีความรักที่ดีได้นะ Open your heart to give and receive the highest energy of all เนี่ยค่ะ เปิดใจค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพร้อมบางทีอ่ะมันมี5ถ้วยอยู่ใช่ไหมเราก็เหมือนแบบเฮ้ยเรายังแบบไม่พร้อมจะ move on จากความรักเก่าๆในอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะพอคุณขึ้นปีใหม่มันคิดว่ามันเหมือนกับพลังงานในใจคุณอาจจะพยายามบอกตัวเองก็ได้ค่ะว่าเราควรจะ move on ได้แล้วนะเราควรจะเดินหน้าได้แล้วนะให้เราอยู่กับปัจจุบันค่ะเมื่อคุณพร้อมคุณให้อภัยตัวเองให้อภัยอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือให้อภัยคนที่เคยทำร้ายคุณก็ตามนะเปิดใจค่ะแล้วคุณก็เปิดรับให้มันมีพลังใหม่เข้ามาแล้ว1ถ้วยมันก็จะเข้ามาค่ะคุณจะเดินหน้าไปเจอคนที่ใช่นะ มากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเปิดปีใหม่ด้วยพลังงานที่ดีมากสำหรับคนโสดนะเปิ้ลก็เป็นกำลังใจให้นะคะอ่ะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีคนคุยแต่ไม่มีสถานะมาดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างจะเป็นคนที่แบบเพิ่งเริ่มคุยก็ได้หรือเฮ้ยคุยกันมานานแล้วล่ะแต่มันไม่พัฒนาสักทีดูซิว่าปีใหม่นี้จะเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์ของคุณนะ 1-15 มกราคม 66 ค่ะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุน้ำความรักจะเป็นยังไงเอ่ยมา 8เหรียญอะทำงานหาเงินเหมือนกันเลยเห็นปะมุ่งมั่นสร้างฐานะจริงๆ The Tower ว้าว อะไรอีก The Lovers ว้าว Nine of Pentacles นะคะ9เหรียญค่ะ8เหรียญ9เหรียญนะทำงานวนไปนะจ๊ะแล้วก็ Temperance ค่ะภาพสวยมากเลยเนาะใต้สำรับเป็น Seven of Cups <laughs> โอเค อะช่วงนี้ค่ะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเปิ้ลคิดว่าคุณก็ยังเดินหน้าตั้งหน้าตั้งตาในการที่จะมีความสัมพันธ์กับคนนี้แหละนะเปิ้ลไม่คิดว่าคุณจะเปลี่ยนใจไปไหนแต่มันก็มีความสับสนในใจคุณค่ะ7ถ้วยในที่นี้เปิ้ลไม่ได้มองว่า คุณจะมีเสน่ห์อย่างเดียวนะมันอาจจะหมายความว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้มีใครคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์เพิ่มเติมคุณอาจจะหมายความว่าตอนนี้กำลังฟุ้งซ่านกับตัวเองหรือว่ามีความนอยมีความเหมือนแบบคิดเยอะคิดมากอยู่ก็ได้ค่ะว่าเฮ้ยเราจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีจะไปต่อหรือจะยังไงดีเพราะว่าการความสัมพันธ์ที่ไปต่อเนี่ยเห็นไหมมันเป็นการเดินหน้าไปก็จริงนะแต่ว่ามันก็ยังมีความทุลักทุเลยังมีความเหมือนแบบฉันก็ยังโสดอยู่อะคือถ้าเกิดคุยมานานแล้วคุณก็ต้องมีอารมณ์นี้แหละว่าแบบเฮ้ยฉันจะยังรอคนเก่าดีไหมเนี่ยคือความสัมพันธ์มันดูไม่คืบหน้ามันก็ไปเรื่อยๆของมันนะ8เหรียญมันเป็นไพ่ของการค่อยๆไปค่อยๆไปเรื่อยๆแต่มันช้าๆเนาะแต่ไปข้างนอกคุณก็ยังเป็น9เหรียญก็คือคุณยังคงเป็นคนโสดอยู่ดีมันยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์อะไรไปเท่าไหร่เลยอะไรแบบนี้เนาะมันก็เลยทำให้คุณอาจจะมีความนอยก็ได้ว่าเฮ้ยเราควรจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ในขณะที่ในเวลาเดียวกันเปิ้ลคิดว่าคุณก็มีเสน่ห์ด้วยมีทั้ง The Lovers เข้ามามี7ถ้วยด้วยแล้วมี The Tower แปลว่ามันก็มีโอกาสค่ะถ้าเกิดคุณคุยกับคนคนนี้นะมานานเป็นไปได้ว่าอยู่ๆมันอาจจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เพิ่มเติมและทำให้คุณลังเลสับสนได้ค่ะเอ๊ะหรือว่าฉันจะไม่รอคนนี้ดีฉันจะไปเปิดโอกาสให้คนใหม่ที่เข้ามาดีไหมมันถึงเวลาแล้วยังที่ฉันจะ move on จากคนนี้เพราะว่าแบบคุยมานานแล้วไม่พัฒนาพอขึ้นปีใหม่ฉันจะแบบว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ดีไหมอะไรเงี้ยมันก็ต้องบอกว่าคุณไม่ต้องรีบคิดนะถ้าคุณกับคนนี้เป็นคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคือเป็นคนคุยเนาะคุณก็คือคนโสดนั่นแหละเพราะฉะนั้นคุณสามารถเปิดใจคุยกับคนอื่นเพิ่มได้นะไม่จำเป็นจะต้องบอกว่ามันดูไม่ดีเลยเดี๋ยวฉันต้องเลิกคุยกับคนนี้ก่อนแล้วไปคุยกับอีกคนนึงแบบจริงจังมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น นะคะหรือบางคนคุณก่อนหน้านี้คุณอาจจะโสดเลยก็ได้นะอยู่ในช่วงวันที่ 1-15 มกราคมค่ะคุณได้พบรักแบบกระทันหันกับใครบางคนที่เข้ามาทำให้คุณหัวใจแบบกระชุ่มกระชวยชุ่มชื่นแล้วคุณก็เฮ้ยสับสนแบบเฮ้ยแบบเขาจะชอบเราไหมหรือเราตกหลุมรักเขาหรอหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นการตกหลุมรักแบบรวดเร็วก็เป็นไปได้คนโสดบางคนก็เลยอาจจะมาอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าไพ่อะสรุปคือ Temperance ค่ะคือให้คุณสมดุลนะ เท้าข้างหนึ่งอยู่บนหินใช่ไหมเท้าข้างหนึ่งอยู่ในน้ำแปลว่าให้คุณสมดุลอารมณ์คุณให้ดีค่ะอันที่หนึ่งเลยมันเป็นไปได้ว่าอารมณ์คุณจะสับสนว้าวุ่นใจถ้าคุณมีคนคุยอยู่คุณอาจจะรู้สึกว่าสับสนว่าจะไปต่อหรือจะพอดีหรือมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เอ้ยจะเลือกคนไหนดีอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้หรือพอเขาแบบมีเหตุให้ความสัมพันธ์มันนิ่งๆไปเนาะคุณอยู่ๆคุณก็นอยของคุณเองเลยว่าเฮ้ยหรือว่าเขาไม่ได้อยากจะพัฒนากับเราหรือว่าเขาคุยกับคนอื่นนู่นนี่นั่นมันมีโอกาสที่คุณจะฟุ้งซ่านค่อนข้างสูงนะเพราะว่าคนธาตุน้ำเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายอยู่แล้วเนอะพอมันมีเหตุการณ์อะไรมากระทบแล้วคุณเกิดความฟุ้งซ่านคิดเยอะคิดมากมันนอยไปต่างๆนานาได้ง่ายมากเลยนะถ้าเป็นฝั่งอีกคู่ของคู่กรณีนะคุณก็จะคิดว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเขาดูดีมีเสน่ห์ก็ได้หรือจริงๆมันคือคุณนั่นแหละที่มีเสน่ห์เข้ามาแล้วทำให้คุณสับสนว่าจะเลือกใครดีเลือกใครดีนะอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้เปิ้ลคิดว่าโมเมนต์จังหวะนี้ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะยังไม่ต้องเลือกเลยค่ะคุณทำตัวเองให้เป็นโสดสวยหล่อรวยมากอะไรเงี้ยไปได้เลยค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าคนนี้คือคนที่ใช่มันจะค่อยๆพัฒนานะ เพราะไพ่พื้นที่แห่งความมั่งคั่งมันเหมือนตอนนี้ต่างคนต่างอาจจะไปโฟกัสในเรื่องหน้าที่การงานก็ได้เขาก็อาจจะมุ่งมั่นทำงานหาเงินอยู่คุณก็มุ่งมั่นทำงานหาเงินอยู่ทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันอาจจะยังเฮ้ยยังไม่ได้มานั่งคุยกันว่าจะเป็นอะไรกันเพราะว่า มันเหมือนอาจจะเจอกันน้อยเอาเวลาไปโฟกัสในสิ่งที่เป็น priority ก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันช้าๆก็เป็นไปได้แต่ไม่ได้หมายถึงว่ามันพัฒนาไม่ได้นึกออกปะแต่มันแค่ช้าซึ่งถ้าเกิดคุณสมดุลตัวเองให้ดีว่าเราก็ไม่เห็นต้องรีบเลยนี่นาความสัมพันธ์เราก็ดีไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมันก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆแต่ถ้าคนเนี้ยมันดันช้ามากแล้วคุณดันมี option มี choice มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาแล้วคุณเห็นว่าเป็น option ที่ดีน่าสนใจคุณก็เปิดใจเป็น open relationship พิจารณาคนใหม่ๆที่เข้ามาได้นะคุณไม่จำเป็นต้องปิดกั้นเลยนะเปิ้ลมองว่าคุณค่อยๆดูไป คนไหนคือคนที่ใช่ในจังหวะช่วงเวลาเนี้ยเปิ้ลรู้สึกว่าคนธาตุน้ำค่ะถ้าเกิดคุณเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเปิดใจได้เพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณมันจะดีได้คือต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะรีบไม่ได้ก็แล้วกันเพราะฉะนั้นจังหวะช่วง 1-15 เปิ้ลคิดว่ายังไปเรื่อยๆค่ะยังไม่ได้เลิกคุยกันแต่ก็ เจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างมันก็ไม่ได้แบบพัฒนาหวือหวาหรือว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนกันไปเป็นคนรักแบบมีสถานะชัดเจนก็ยังนะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆร่มๆก็แล้วกันนะต่อมา Romance Angel ค่ะอยากจะบอกอะไรให้กับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างไหนมาดูหน่อยซิ1ใบค่ะ Free yourself เนี่ยปลดปล่อยตัวเองอย่าไปแบบพันธนาการตัวเองว่าไม่ได้ฉันต้องคุยกับคนนี้คนเดียวถ้าฉันไปคุยกับคนอื่นแล้วมันจะดูไม่ดีหรือว่าเฮ้ยฉันสนใจแต่เรื่องความรักไม่สนใจอะไรเลยเขาบอก it's time to take back control of your life ปลดปล่อยตัวเองค่ะ open relationship ถ้าคนนี้ดูแบบดูทรงแล้ว มันก็โอเคอยู่นะก็ไม่เห็นต้องพันธนาการตัวเองว่าจะต้องรีบบังคับให้ตัวเองจะต้องรีบเข้าไปในความสัมพันธ์หรือว่าบังคับให้เขาจะต้องรีบพัฒนาความสัมพันธ์เป็นแฟนกับคุณถ้าเกิดคนที่ใช่นะ มันไม่มีทางไปไหนคุณนึกออกปะเหมือนคุณอะถ้าเกิดคุณรักคนเนี้ยคุณก็ไม่ได้ไปไหนถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นแฟนกันนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่าถึงแม้ว่าคุณจะเป็นแฟนกันแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้รักกันแล้วสุดท้ายก็นอกใจกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นปลดปล่อยพลังงานของตัวเองค่ะใช้ชีวิตของคุณเนาะไปทำงานหาเงินก็ได้ช่วงนี้เป็น8เหรียญเป็น9เหรียญแปลว่าหน้าที่การงานก็จะดีปังปุริเย่เหมือนกับคนโสดเลยนะหรือบางคนอะไม่อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะอยู่ๆอาจจะงานเข้าก็ได้ตอนแรกความสัมพันธ์ก็ดีๆอยู่อยู่ๆงานเข้าค่ะมันอาจจะมีเหตุอะไรที่เข้ามาเนี่ยมี The Tower มันเป็นไปได้ว่าให้ระวังเรื่องอารมณ์มีสติมากๆมันอาจจะเป็นเรื่องงานเข้ามาเป็นงานแทรกก็ได้หรือคุณสองคนอยู่ๆก็แบบ แบบคุณอยู่ๆคุณก็นอยแล้วคุณก็ไปชวนทะเลาะกับเขาอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้น พยายามค่ะปลดปล่อยตัวเองอย่าเพิ่งไปโฟกัสมากในเรื่องความรักพยายามสมดุลตัวเองให้ดี Temperance เป็นไพ่ของการสมดุลเนาะ คนเราอ่ะมีหลายมิติมีทั้งการงานการเงินความรักครอบครัวเพื่อนฝูงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุณต้องสมดุลค่ะไม่ใช่แบบเอ้ย 100% คุณลองคิดดูสิว่าแบบคุณไปโฟกัสเรื่องความรักสัก 80-90% แล้วหรือเปล่าจริงๆมันแบบมันต้องเยอะขนาดนั้นไหมในขณะที่คุณไม่ได้สนใจในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องคนในครอบครัวเพื่อนฝูงเลยหรือเปล่าอะคุณก็ต้องกลับมา balance ตัวเองให้ดีเนอะเริ่มต้นปีใหม่ค่ะเรามาสมดุลตัวเองให้ดีและคุณจะสามารถทำทุกๆหมวกของคุณที่คุณสวมใส่ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกน้องเป็นลูกเป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นอะไรเงี้ยให้ดีในทุกๆมิติอะไรอย่างงี้ก็จะดีเนาะมันก็จะเป็นไปได้นะคะอะพลังงานประมาณนี้สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนต่อมาคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนบ้างซึ่งจะหมายถึงคนที่เป็นแฟนกันเฉยๆหรือจะแต่งงานแล้วก็ได้แต่ว่าโอเคคนอื่นรู้เนาะเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยแหละ ว่าคุณมีแฟนแล้วนะแฟนคุณคือใครนู่นนี่นั่นคนอื่นเขารู้อะไรอย่างเงี้ยนะคนธาตุน้ำค่ะกรกฎพิจิกมีนความรักของคุณมีคู่นะคะในช่วงวันที่ 1-15 มกราคม 66 ค่ะจะเป็นยังไงบ้าง มาดูกัน มาค่ะธาตุน้ำ 9 ถ้วย โอเค 2 ถ้วยว้าวดีจังเลย Chariot เป็นไพ่คู่ๆทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็7ถ้วยค่ะแล้วก็10ถ้วยโอ้โหไพ่ถ้วยเยอะมากถ้วยล้วนๆเลยค่ะ Inspiration of Wands นะคะนี่ ไพ่ไม้ค่ะ Inspiration Inspiration น่าจะเป็นไพ่เด็ก เด็กถือไม้เนาะโอเคถ้าเกิดคุณมีความเขาเลยนะถ้าเกิดความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้มันมีปัญหาอะไรกันมานะเปิ้ลคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณจะกลับมาดีเหมือนเดิมแล้วนะเพราะว่ามันจะมีการเริ่มต้นใหม่มีการแบบกลับมาคืนดีกันนู่นนี่นั่นก็มีทิศทางที่ค่อนข้างดี มากเลยใครอยู่ไกลกันก็มีแนวโน้มที่จะมาเจอกันอะไรอย่างงี้นะความรักชื่นมื่นค่ะเพราะเป็น2ถ้วยเห็นเปล่าพอพูดถึงคนมีคู่แล้วขึ้นไพ่2ถ้วยมาก็สบายใจได้ว่าความรักมันโอเคแน่นอนนะให้ระวังแค่อารมณ์ความฟุ้งซ่านของเราแล้วกันเพราะว่าไพ่ถ้วยเยอะพอมีไพ่7ถ้วยมันอาจจะมีความฟุ้งซ่านต่างๆนานาอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นอยากจะไปเที่ยวนู่นนี่นั่นก็ได้มันเป็นความรักที่อบอุ่นแบบแต่ว่า มีอะไรหลายอย่างที่อยากจะทำอยากจะแบบเซอร์ไพรส์อยากจะทำให้ความรักมันมุ้งมิ้งแล้วมันมีความคาดหวังสูงอะก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่พลังงานโดยรวมมันคิดว่าดีเพราะว่าทั้ง10ถ้วยทั้ง2ถ้วย9ถ้วยคือดีหมดเลยนะเป็นความสัมพันธ์ที่ไพ่ดีมากแปลว่าช่วงวันที่1-15มกราคมจะเป็นความชุ่มชื่นค่ะก่อนหน้านี้ใครทะเลาะเบาะแว้งงอนเงินอะไรกันไปก็จะกลับมาคืนดีกันนะแล้วก็เริ่มต้นความรักแบบมี passion มีความรักให้แก่กันบางคนก็ไปท่องเที่ยวกันเนาะมันมีไพ่ของการเดินทางอาจจะไปต่างประเทศไปเที่ยวไปนู่นนี่กินดื่ม happy enjoy อะไรเงี้ยก็ มีความสุข enjoy family life มากเลยก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆๆนะคะเปิ้ลไม่ได้มีพลังงานที่ไม่ดีให้ระวังเรื่องอารมณ์ความแบบ ฟุ้งนิดนึงอะเพราะคนธาตุน้ำอะเป็นคนโลเลอารมณ์อ่อนไหวง่ายเนอะบางทีก็ขี้งอนขี้น้อยใจอะไรเงี้ยแต่ต้องบอกว่าพลังงานรวมคือรักกันดีมากอย่าให้ความน้อยใจความอะไรเงี้ยมาเป็นปัญหากับความสัมพันธ์ของคุณแล้วกันเนอะเพราะว่า enjoy moment ค่ะเป็นช่วงจังหวะที่ดีของความสัมพันธ์มากๆเลยนะไม่มีอะไรจะพูดเยอะเพราะคนมีคู่คือไพ่ดีหมดเลยนะคะเป็นไพ่เห็นไหมเป็นไพ่ของเรนโบว์สีรุ้งเนี่ยดูจากสีคุณก็รู้แล้วว่าพลังงานมันดีนะคะก็จะทำให้ครอบครัวของคุณมีความแบบนี้แหละเนาะสุขสันต์ด้วยแหละมันมีความทั้งมั่งคั่งคืออาจจะไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเยอะแล้วก็มีความรักที่อบอุ่นมันมีการก่อร่างสร้างครอบครัวให้มันดูแบบมั่นคงมากขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้นะต่อมา Romance Angel ค่ะพลังงานความรักให้คนมีคู่หน่อยค่ะธาตุน้ำเป็นยังไงเอ่ยช่วงนี้มา Express your love เนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการบอกรักกันอะไรแบบนี้แล้วกลับมาคืนดีกันใครทะเลาะกันก็มีการแบบง้องอนขอโทษอะไรว่าไปถ้าเกิดความรักดีอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นการแบบฉันรักเธอนะรักเหมือนเดิมหรือมีการโซพงโซไพอะไรก็ว่าไปเนาะมันก็จะเป็นพลังงานที่มีความสุขมากๆเลยค่ะก็ enjoy อิจฉานะก็ยินดีด้วยกับคนที่มีความรักที่ชื่นมื่นนะคะอ่ะต่อมาเรายังไม่จบนะเรายังมีไพ่ Character Emotion Cards ให้อีกใช่ไหมเรามาดูกันค่ะว่าแล้วพลังงานช่วงนี้ของคุณเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะเรามาดูกันค่ะพลังงานช่วงนี้ในช่วงวันที่ 1-15 มกราคม 66 นะคนธาตุน้ำค่ะไม่ว่าคุณจะสถานะไหนเลยเนาะมาดูกันค่ะว่า energy ในช่วง 15 วันนี้ของคุณหรือของคู่ของคุณก็ได้นะเป็นพลังงานรวมเนาะเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเป็นพลังงานของคุณหรือของคู่กรณีถ้าคุณโสดสนิทมันก็คือพลังงานของคุณเนาะหรือคนที่จะเข้ามาดีลกับคุณในช่วงเวลานี้ก็ได้นะเป็นคุณหรือคู่กรณีนะมาดูค่ะสัก5ใบเนาะพลังงานจะเป็นยังไงบ้างทันสมัยโอเค นักวางแผน เป็นช่วงแบบวางแผนท่องเที่ยวทำงานอะไรอย่างงี้เปล่าเพราะว่าบางคนก็คือทำงานหนักมากเนาะเข้าสังคมค่ะเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะแบบ เนี่ยถ้าเกิดคุณจะเจอมันก็คิดว่าคุณก็ต้องออกไปเข้าสังคมแหละเนาะอาจจะเป็นช่วงเวลาแบบปีใหม่เนาะปาร์ตี้สะอาดสะอ้านค่ะแล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดีเป็นที่ปรึกษานะคะพลังงานดีมากเลยช่วงเนี้ยถ้าเกิดคุณโสดมากๆก็เป็นไปได้ว่าอย่างที่เปิ้ลบอกว่าคุณเป็นช่วงที่คุณปังในเรื่องการงานการเงินคุณก็อาจจะเหมือนแบบเนี่ยไปวางแผนนู่นนี่นั่นในเรื่องของหน้าที่การงานไปมี connection ไปพบเจอคนใหม่ๆเป็นการ socialize เนอะไปเจอคนอะไรเงี้ยแล้วก็มีปัญหาก็ปรึกษาหรือว่ามีคนแบบอาจจะอยากมาคุยกับคุณเยอะๆคุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีแบบนี้ก็ได้เหมือนกันรวมถึงอาจจะเป็นพลังงานของคนที่คุณดีลอยู่หรือคนที่จะเข้ามาหรือจะเป็นแฟนคุณก็ได้เช่นกันนะคะโอเควันนี้ประมาณนี้สำหรับคลิปแรกของความรักให้กับคนธาตุน้ำนะคะแล้วพบกันใหม่ครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ